สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Madu Tarot ในวันนี้เราจะมาทำนายท่านที่เกิดทั้ง 7 วัน ตั้งแต่วัน จันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ โดยเราจะทำนายตั้งแต่ช่วงวันที่ 16 กรกฎาคม ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม เรามาดูกันว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมนะครับว่าการทำนายนี้เป็นเพียงการเสี่ยงไพ่ทายดวงเท่านั้น มาติดตามกันเลยครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธในช่วงปักหลังเดือนกรกฎาคมนี้ ไพ่ใบแรกได้ 7 ถ้วย ใบที่ 2 ได้ 5 เหรียญ ใบที่ 3 ได้ 6 ถ้วย แล้วก็ใบที่ 4 ได้ ราชินีเหรียญ ในเรื่องของการงานก่อนแล้วกันนะครับ การงานเนี่ย สำหรับท่านที่เกิดวันพุธก็จะมีโอกาสที่ตัวเราเนี่ยเปลี่ยนงานนะ มีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนงาน การเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะครับ คนที่มีงานประจำอยู่เนี่ยจะมีคนเสนอช่องทางในการ หางานใหม่ๆ หรือการย้ายแผนกย้ายงานนะครับ มีโอกาสที่จะได้ทำงานทางด้าน งานศิลปะ งานบันเทิงนะครับ หรืออาจจะเป็นงาน ทางด้านสื่อมวลชนก็ได้นะครับ งานเกี่ยวกับการโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ แต่งานนี้เนี่ยตัวท่านเองนะคงจะต้องเหนื่อยหน่อย แล้วก็ผลตอบแทนต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่สู้ดีนัก ตัวงานตรงนี้เนี่ยคือความท้าทายของการงานมี แต่ว่าความท้าทายของเรื่องของการได้รับเงินตอบแทน หรือว่าการมีผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดคิดมากนักนะครับ แล้วก็มีโอกาสในเรื่องของ การเข้าไปทำงานร่วมกับ คนที่เรารู้จักคุ้นเคยตัวเราเองเนี่ยอาจจะถูก เพื่อนๆเก่าๆเนี่ยชักชวนไปนะ ก็เรียกว่าเป็นความรู้สึกที่เราอาจมีใจอยากจะไปแต่ว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเรามีใจนะ แต่เรื่องของผลตอบแทนหรือเงินเนี่ยไม่ค่อย ถูกใจเท่าไหร่ ตัวเราเองเนี่ยจะต้องไปในอย่างที่ธุรกันดาร ที่มันไม่มีอะไร support เราเต็มที่เครื่องไม้เครื่องมือไม่ค่อยมีนะครับ การเรียนก็เช่นกันนะครับ มีโอกาสที่จะไปเรียนกับ ใครที่มีเพื่อนเนี่ย มีโอกาสที่จะได้ไป สัมมนาไปประชุม ไป หาความรู้ร่วมกับคนที่เราคุ้นเคยกันมาในอดีต เหมือนเรื่องงานอ่ะคือเราจะมีความสุขใจมีความสบายใจกับคนที่เราไปร่วมด้วย แต่ว่าเราอาจจะเจออุปสรรคบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนในเรื่องของวัตถุเงินทองมากนัก ถ้าเป็นการเรียนก็อาจจะขาดเครื่องไม้เครื่องมือ ขาดการสนับสนุนเรื่องการเดินทางนี้ก็เป็นไปได้นะครับ พยายามไปหาผู้ใหญ่เพศหญิง จะให้การสนับสนุนเราเป็นอย่างดีนะครับ อาจจะเป็นคุณแม่หรือเจ้านายผู้หญิงก็ได้นะครับ อาจจะเป็นคุณป้าก็ได้นะครับ ก็ลองดู ในเรื่องของการเงิน การเงินรอบนี้ใช้จ่ายเงินแบบฟุ่มเฟือย ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับ คือมีความ อยากจะได้นั่นได้นี่แล้วก็ ความอยากตรงนี้บางทีมันไม่ค่อยมีเหตุผลนะคือตามอารมณ์ต้องระวังนะครับระวังดีๆนะครับเรื่องการเงินในช่วงนี้ใช้จ่ายอะไรเนี่ยไม่ค่อย มีประโยชน์เท่าไหร่เหมือนกับฟุ่มเฟือยพูดตามตรงนะครับมีความฟุ่มเฟือยมีความ อยากสวยอยากงามอยากเติมเต็มความโลภตัวเองในเรื่องของเงินนะอยากได้ของอะไรก็อยากซื้ออาจจะไม่มีเหตุผลเท่าไหร่ต้องระวังตรงนี้ให้ดีนะครับระมัดระวังเรื่องของ การตามเพื่อนนะการตามเพื่อนตามแฟชั่นใช้จ่ายเงินตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับแล้วก็เงินเนี่ยอาจจะหายไปด้วยนะเก็บเงินเก็บกระเป๋าตังค์ให้ดีนะครับระวังกระเป๋าตังค์หายส่วนเรื่องของความรักเนี่ยยังไม่ชัดเจน มีตัวเลือกมาเรื่อยๆนะฮะมีตัวเลือกมาเรื่อยๆแล้วก็ตัวเราเองก็ เหมือนกับยังไม่อยากจะ ฟันธง อยากจะปักใจกับความสัมพันธ์ใหม่ๆอาจจะเจอคนที่อกหักเข้ามาหาหรือคนที่เราเคยทิ้งเขามาก่อนหรือเขาทิ้งเราไปก่อนเนี่ยกลับเข้ามาพูดคุย แต่ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยตัวเราเองก็ยังไม่เปิดใจมากนักนะยังเป็นความรู้สึกที่เราให้เขาได้แบบความผูกพันแล้วก็ความเห็นอกเห็นใจความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นอกเห็นใจแต่ว่าความรักในเชิงชู้สาวหรือการต่อยอดตรงนี้ยังไม่มีนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธในช่วงเดือนกรกฎาคมปักหลังก็มีเพียงเท่านี้ครับ